ลำไยตีลังกากลางเวที ร้องลั่นตกใจกันหมด มองสองมุม เธอเปลี่ยนไปอีกมุมไม่เกินงาม ลำไยไหทองคำตีลังกากลางเวที ร้องลั่นตกใจกันหมดคอมเมนต์มาอีกมองสองมุม เธอเปลี่ยนไป อีกมุมมองไม่เกินงาม สร้างความสุขให้แฟนๆ ไม่มีที่ไหนที่แสดงแบบเดิม จากกรณีมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง โพสต์คลิป บนเวทีคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำ มีบางช่วงบางตอนสาวลำไยที่เต้นๆอยู่ ก็ก้มลงไปตีลังกากลางเวที ทำเอาทั้งนักร้องชาย และแดนเซอร์หญิงชายตกใจอุทานลั่น นักร้องชายถึงกับลั่นตีลังกาจริงจังนะ เมื่อกี้ทำเอาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานามองสองมุมเธอเปลี่ยนไปอีกมุม ก็มองว่าไม่เกินงาม เป็นงานสิ่งไหนที่ทำให้แฟนคลับดูแล้วที่มีความสุขไม่มีที่ไหนที่แสดงแบบเดิม อาทิ เกินงามมาก ใช่ครับ เกินงาม ช่วงหลังดูเยอะไป ช่วงนี้ขาดขาดเกินเกิน เนี่ยก็เป็นซะอย่างนี้อ่ะเหมือนเธอเปลี่ยนไปมาก พลาดครั้งเดียวคนตามติ ตามแซะไม่หยุดแต่ชีวิตตัวเองใครติไม่ได้ คนเราพอทำผิดปุ๊บคนจะตามติ ไม่เกินมันเป็นงานสิ่งไหน ที่ทำให้แฟนคลับดูแล้ว ที่มีความสุขไม่มีที่ไหนที่แสดงแบบเดิม เป็นต้น